ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
สวัสดีครับผมมาจู่โจมที่มูลนิธิเส้นด้ายนะครับหนึ่งในหน่วยงานที่ทำงานขันแข็งพิชิตโควิด -19 ครับ เรามารู้จักกับพี่พีรพลนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเส้นด้ายครับ
อุ้มผางครับตอนนี้
เพื่อพิชิตโควิด -19 ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ามูลนิธิ มีบทบาทหน้าที่อย่างไรเห็นเป็นสองฝั่งนะครับ ทำอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็อยากจะให้ชาวบ้าน สนับสนุนช่วยเหลือหรือว่า เข้าใจการทำงานของพวกเราอย่างไรบ้างครับเชิญครับพี่ครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับ กลุ่มเส้นด้ายตั้งขึ้นมานะครับตอนช่วงที่โควิดระบาดหนักนะครับแล้วก็ชาวบ้านไม่สามารถเข้าถึงระบบราชการได้ในเรื่องของการไปตรวจนะครับเพราะว่า มันมีข้อกำหนดในขณะนั้นว่า ตรวจที่โรงพยาบาลไหนถ้าหากพบเชื้อก็ต้องรับไว้รักษาปรากฏว่าหลายโรงพยาบาลก็ไม่กล้าจะตรวจเพราะว่าตรวจแล้วต้องรับไว้รักษา ก็เลยทำให้การเข้าถึงการตรวจของโรงพยาบาลของรัฐก็ ล่าช้าคนที่เดินทางไปตรวจก็ต้องขึ้นรถสาธารณะไปไม่ได้ มันจะทำให้แพร่เชื้อก็เลยมีแนวคิดร่วมกันนะครับประกอบกับช่วงนั้นที่มีคนตายเรื่องของการ ไม่มีรถพาไป คุณอัพฮะแล้วก็เลยคุยกันในหมู่เพื่อน10 กว่าคนนะฮะว่าเราร่วมกันหารถให้เขาดีกว่าแล้วก็ไปส่ง ตามโรงพยาบาลหรือตามที่เขาจะต้องการไปตรวจ นะครับแล้วก็เลย ร่วมกันทำก็เลยช่วงแรกๆก็ ใครมีรถกระบะก็เอารถกระบะมาทำท้าย ใครมีรถ ตู้ก็เอามาช่วยกันรถตู้ที่กั้นหลังนะฮะก็มาช่วยกัน แล้วก็ ช่วยกันในช่วงแรกๆแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ออกไปว่าใครจะไปหาหมอหรือไปตรวจ เราก็จะพาไปครับ ตอนนี้ ตอนแรกๆเริ่มที่ตรงถนนพระราม 6ซึ่งเป็นที่แคบหน่อยแต่ตอนนี้ พอเริ่มที่จะมีคนให้เราช่วยเหลือเยอะนะฮะ เราก็จะ มีผู้ที่มี จิตศรัทธาในแถวนี้นะฮะเขาบอกว่าเขามีที่ร้านอาหารและร้านกาแฟว่าง ขายไม่ได้เขาก็บอกให้เราใช้ชั่วคราวจนกว่าโควิดจะหมดนะครับฝั่งนี้เขาก็จะที่ดินที่เขา จะสร้างคอนโดก็สร้างไม่ได้เขาก็ให้เราใช้ชั่วคราวจนกว่าโควิดจะหมด แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จาก ผู้ใจบุญนะฮะที่ เห็นว่า โรคนี้มันต้องช่วยกันรักษาไม่ใช่ว่าปล่อยให้ภาครัฐดำเนินการแต่ฝ่ายเดียวซึ่งภาครัฐนี้นะฮะดำเนินการ ผมเชื่อว่ายังไม่ทั่วถึงนะครับแต่ว่า เราตั้งกลุ่มขึ้นมาตอนนี้ก็มีการขยายตัวขึ้นมา โดยเราจะมีตั้งอาสาเส้นด้ายในแต่ละชุมชนนะครับแล้วก็เราก็จะช่วงนี้เราก็จะมี ATK ไปตรวจให้ด้วยนะครับแล้วก็มี โรงพยาบาลในกลุ่มที่เราประสานงานกันอยู่เช่นโรงพยาบาลปิยเวชโรงพยาบาลวิชัยเวชโรงพยาบาล ของรัฐก็มีโรงพยาบาลเมตตา รามา ต่างๆนี่ก็คือเรียกว่าเมื่อเจอผู้ป่วยนะครับเราก็จะ ประสานงานให้เข้าสู่โรงพยาบาลด้วยแล้วก็อันหลังนี้ก็คือมีระบบ Home Isolation แล้วเนี่ย เราก็จะมียาจาก สภากาชาดนะครับเห็นว่าเรา ตั้งใจไปตรวจแล้วก็ พบเชื้อปุ๊บเขาจะให้เข้าสู่ระบบ Home Isolation แล้วหมอจะเป็นผู้โทร หาคนไข้แล้วก็ให้เราเอายาโดยมีไรเดอร์จากออมสินนะฮะ นั่งอยู่ตรงนั้นฮะออมสิน ไรเดอร์ออมสินเนี่ยให้มา10 คนต่อวันเพื่อให้มาวิ่งยาที่ว่าถ้าหากว่า ผู้ป่วยนั้น ป่วยแล้วเนี่ยเข้าระบบ Home Isolation เราก็ ทางสภากาชาดให้เราเอายาเนี้ย ให้ไรเดอร์ออมสินพาไปส่งที่บ้านเลย
สิน
ครับ นะครับ ก็จะเป็นการช่วยชีวิตเขาได้เร็วขึ้น
แบ่ ง section ในการทำงานอย่างไรบ้างครับพี่พีรพลครับ ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะเป็นฝั่งที่ เขาเรียก call center ซึ่งช่วงแรกๆที่คนโทรหา ระบบราชการ1330 19 1669ไม่ค่อยติด เราก็มีแนวคิดว่าเอ้ยเรามีโทรศัพท์กันคนละเครื่อง สองเครื่องเนี่ยก็มาทำ call center ของเราแล้วกันใครอาสาเข้ามาทำใครมีโทรศัพท์ก็เอามาทำ call center ก็มีผู้อาสาประมาณ10 กว่าคนก็มารับโทรศัพท์กันแล้วก็ ประสานงานกันเรื่องของการไปส่งผู้ป่วยไปตรวจนะครับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็
หัวใจ คือเคล็ดต้องโทรศัพท์นี่แหละฮะได้รับการชื่นชมจากแหล่งข่าวแล้วก็เพื่อนๆที่ประสบปัญหามากเพราะว่า หน่วยราชการเองไม่ติดแต่ทำไมโทรมาหาเส้นด้ายซึ่งมีบุคลากรน้อยกว่าติดพี่พีจะลองบอกเคล็ดลับหน่อยแล้วทุกคู่นี้บอกเลยว่าต้องมีมือถือ
ใช่ครับก็คือเราก็มีมือถือแล้ว
คือมือถือส่วนตัวมาใช้เป็นส่วนรวม
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ไหม
เราประสานกับ โทรศัพท์เขาเราบอกว่าให้โทรเบอร์เดียวแล้วติดมือถือของคนนู้นคนนี้ได้ไหมเลยเขาทำให้นะครับของรู้สึกจะดีแท็กช่วงแรกที่เขาเข้า
โอ้
มาทำระบบให้
มือถือนี่ก็เหมือนกันโทรเครื่องเดียวสามารถพ่วงได้
แล้วก็กด1ไปหาคนนี้กด2ไปตรงนี้กด3ไปตรงนี้ก็คือเรียกว่าแต่ละเครื่องเนี่ยบางทีโทรศัพท์ส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ย สามารถโทรเข้าเบอร์เดียวที่เป็นเบอร์เส้นด้ายปุ๊บ แล้วมันจะไปของเครื่องนี้เครื่องนั้นเครื่องนู้นได้หมดใครถือของใครก็ รับโทรศัพท์ของคนนั้นเลยได้ครับ
แล้วทำไมอย่างนี้ทางการถึงก็มี call center อย่างนี้เหมือนกันทำไมไม่ติด
ผมว่าเขาคิดไม่ถึงว่าครับหรือว่าเขาอาจจะ อยู่ที่ระบบว่าการมอบหมายงานให้ แต่ละหน่วยงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับล่างก็ เขาไม่สั่งมาก็ไม่ทำ
พี่พิมพลมีโทรศัพท์ที่
<laughs> ครับ
เบอร์ 081 XXXXX
ครับ
ผมก็ 081 XX วงเล็บ2 นะก็กด 2 ทีมงาน081
ครับ 3 4 ก็
XXX 3ก็จะกดไป3นู่น
ครับ ครับใช่ครับ
ไปสัมพันธ์กันอย่างนู้นเลย
มันก็จะไปใช่ครับก็ยิงตรงไปแต่ละคนนะคนทุกคนมีสิทธิ์รับโทรศัพท์แล้วก็ให้
ได้กี่สาย
ตอนช่วงแรกๆประมาณ10กว่าสายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ มีขยายมา คู่สายก็ประมาณ20กว่าคู่สายแต่ว่าคนรับโทรศัพท์ตอนแรกๆ12คนแล้วก็กระจายไปแต่ละคนก็หมายความว่า อยู่ตรงไหนก็รับได้ <laughs> ประมาณ20กว่าคู่สาย
อ๋อไม่เห็นจำเป็นจะต้องนั่งอยู่ call center หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็คุยตรงนี้จะ
ในช่วงแรกๆใช่ครับ
ใช่แต่ตอนนี้มือถืออยู่ไหนมันก็ไปตรงนั้นคุณก็ทำงานได้ไม่มีเข้าก็ทำงานปกติไป
ตอนนี้ ใช่ก็คุยเรื่องของเราก็บอก วางระบบว่า ถ้าเขาถามอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้เขาถามอย่างนี้ตอบอย่างนี้ถามอย่างนี้ตอบอย่างนี้ถามอย่างนี้ตอบอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น คนที่ถามก็จะถามเหมือนกันอยู่แล้วว่า จะไปโรงพยาบาลได้ยังไงจะไปหาเตียงได้ที่ไหน
ใช่
จะไปตรวจได้ที่ไหนเราก็จะตอบว่าตอบ แล้วก็ถ้าคุณจะไปไหมจะไปนัดเวลาพรุ่งนี้เวลา8 โมงมาเจอกันเราก็จะมีรถไปรับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็ดีที่ว่า เบอร์โทรของผู้โทรมามันก็จะ memory อยู่ใน
ใช่ครับ
เครื่องนั้นด้วย
ใช่ครับ
ก็จะได้พอวางหูเสร็จก็จะสามารถ
ประสานงาน โทรกลับไปได้
ปฏิสัมพันธ์กันได้อีก
ใช่ครับ
follow ได้อีก
ใช่ครับ
นี่หัวใจอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่คิดได้ยังไง
ก็ร่วมๆกันคิดกันเฮ้ยเราก็มี call center ของเราเองได้นี่ทำไมจะต้องไป ทำอะไรยุ่งยากวุ่นวายอะไรเงี้ยก็ทำกันแบบ เหมือนกับคิดขึ้นมาแล้วก็ทำขนาดนั้นเลย
ครับ
มันก็เลยเร็วกว่าคนอื่น
อ๋อนี่ก็ชื่นชมนะนี่เฉลยแล้วนะครับเพื่อนๆครับเฉลยนะครับว่าติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
<laughs> ครับ ครับใช่
ถ้าส่วนการร่วมบริจาคเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วนะฮะพอคนป่วยแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งป่วยแล้วไปโรงพยาบาลนะฮะป่วยแล้วก็ ไป hospitel นะครับ แล้วก็บางคนใกล้ชิดผู้ป่วยแต่ไม่ป่วยมันก็มีหลายอย่างคราวนี้พอผู้ป่วยถูกไปโรงพยาบาลแต่คนที่ถูกกักตัวก็จะ ให้เขาออกไปซื้อของตามที่ต่างๆก็คงลำบาก เราก็จะอาสาไปว่า เอา เอาสิ่งของจำเป็น เอาไปให้เขาได้มีชีวิตอยู่ได้14วันโดยไม่ต้องมาออกมาข้างนอกเราก็บอกไปตามเพจว่าเนี่ยเราจะมีผู้กักตัวบริเวณนี้บริเวณนี้นะ หากว่าใครมีพอที่จะให้เขาได้ก็ให้เขาเถอะอะไรเงี้ยเขาออกมาไม่ได้เรา ก็บอกไปทางเพจนะครับแล้วก็บางทีชุด PPE หน่วยงานไม่มีหรือว่าเราจะต้องไปรับเคสเนี่ย มันก็จะทำให้ อันตรายต่อผู้ไปเราก็บอกว่าชุด PPE ไม่มี ตอนนั้นก็100 กว่าบาท200 บาท300 บาทเนี่ย บางทีไปวันหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณเกือบ5 ชุดนะไปกลับคือไป1 ครั้งต้องทิ้ง1 ครั้ง ไปคือไปวันหนึ่งสมมติไป5 แห่งก็ต้อง5 ตัวเลยครับทิ้งทีละตัว มันก็ต้องเปลือง ถุงมือเหมือนกันครับต้องใส่ถึง2 ชั้นแมสก็ต้องทิ้งทุกครั้งที่ทิ้งเฟสชิลทุกครั้งที่ทิ้งเราก็บอกว่า
ใช่ฮะ
ช่วงแรกๆพอมีเงินลงขันกันพอหลังๆก็เงินเริ่มหมดแล้ว <laughs> เราก็บอกไปทางเพจว่าเราขาดนะ ถ้าใครที่พอจะช่วยเขาได้ก็ช่วยเถอะ ก็มีคนเข้ามาเยอะมากเลยครับเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าคนไทยนี่ มีจิตศรัทธาแล้วก็แบบ ก็มาช่วยกันเยอะมากครับมีน้ำใจมากเลยครับแล้วก็ให้มาตอนนี้ก็คือ
จิตอาสาน้ำใจ
ไม่ขาดเลยครับก็หลายส่วนที่
ปริมาณพอดีพอเพียงทั้งพอดีพอเพียงกับที่เพื่อนเดือดร้อนเข้ามาแล้วก็จ่ายไปแล้วก็บริจาคมาแล้วก็จ่ายไปไม่ได้จังล้นเหมือนตอนน้ำท่วมโอ้เป็นขยะเลยบางทีบริจาคเป็นขยะเลยก็ไม่ขนาดนั้น
ใช่ครับ ครับ คือเราใช้วิธีว่าทำเร็วนะฮะ ส่วนใหญ่ตอนช่วงแรกๆวันต่อวันช่วงนี้ก็คือประมาณ1 อาทิตย์เนี่ยเราต้องเคลียร์ออก1 อาทิตย์ต้องเคลียร์เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องไปให้ที่ไหนที่ไหนเราก็จะ กะไว้เลยว่า เขตนี้อยู่ตรงไหนบ้างที่ต้องให้เขตนี้อยู่ตรงไหนบ้างที่ต้องให้เราก็กระจายออกไปแล้วก็โทรเรียกกลุ่มที่เป็นเส้นด้ายในเขตนั้นให้มาเอาไปเพื่อไปกระจายให้มาเอาไปเพื่อไปกระจายคือเราจะกระจายได้เร็วแล้วทำให้เข้าถึงคนที่ลำบากได้เร็ว
พหลโยธิน 11 นะครับก็อยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับธนาคารออมสินนะครับธนาคารออมสินก็เมตตานะครับแล้วก็จิตอาสาด้วยนะครับได้ส่งทีมงานไรเดอร์นะครับพี่ธีรพลครับออกมาช่วยด้วยนะครับออกมาช่วยเพื่อที่จะช่วยอะไรไรเดอร์
ส่งยาครับส่ง
ส่งยา พอป๋าแหง็มไปตรวจปั๊บ
ไม่ใช่ยามานะครับส่งยา
ว่ามีเชื้ออยู่
ใช่ครับ
ก็อยู่นั่นแหละ
ครับ
ไรเดอร์นี้ก็
ส่งถึงที่เลยครับมีทั้ง ฟ้าทลายโจรมีทั้งยาแก้ปวดแก้ไอแก้ไข้เนี่ยเขาเรียกชุดยา
อ้าวไหนพีอาร์ดูหันหลังเลยนี่ ของออมสินนะครับนี่ให้มาให้กำลังใจผมป๋าแหง็มนะครับคุณครับเจ้านาย นี่ครับทีมงานอะไร ไรเดอร์ฮะคือไรเดอร์ออมสินครับ กี่คนครับวันหนึ่งกี่คนครับ
10 คนครับ
20 คนครับ10 คนเป็นไงบ้างครับ มีความรู้สึกอบอุ่นใจไหมดีใจไหมที่ได้ช่วยงานอย่างนี้
ดีใจค่ะ
นะมีคนพอเพียงพอเพียงไหมครับ
พอค่ะ
ฝากพี่บุญเล่าให้ฟังหน่อย ไปคุยยังไงนะผู้จัดการใหญ่ของธนาคารออมสินจึงเห็นดีเห็นงามไปเป่ามนยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้ครับ เรามีการร่วมประชุมกับทาง สภากาชาดเขามีประชุม ทางซูมนะครับ แล้วเราก็บอกถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นว่า เมื่อจะให้คนรักษา ตัวที่บ้านแล้วเนี่ย แล้วจะให้เขาทำยังไงอ่ะมาเอายาที่ไหนอะไรเงี้ย น่าจะมีพวกที่วิ่งยาไปให้เขาถึงบ้านเลยนะไม่ใช่เขาออกมาที่โรงพยาบาล ในเมื่อไม่ให้เขามาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เต็มอะไรเงี้ยแล้ว ถ้าเขาอยู่บ้านก็ต้องมีคนส่งยาส่งน้ำส่งข้าวส่งอะไรแล้วก็ ขอถ้าใครมีกำลังพอที่จะ ช่วยได้ก็ ส่งมาช่วยเถอะ
แค่นี้แหละ พอพูดแค่นั้นแหละธนาคารออมสินที่อยู่ในประชุม
<laughs> เอาสิ ครับ
โหวตเลยมีอะไรให้มั่งครับ
ก็จริงๆก็
ลองขอดูยาหน่อยนี่นะครับ ว้าว
มีฟ้าทะลายโจรนะครับแล้วก็ยา
อ่านถึงช้าๆหน่อย ฟ้าทลายโจร
ครับ
แม่งชื่อเพราะมากเลยนะ
แล้วก็มี
ยาเนี้ย
อันนี้ก็คือมีช่วงหนึ่งที่คนป่วยเนี่ย
มาเลยมาโชว์หน่อยอ้าวเดี๋ยวถือดูนี่หน่อยได้ไหมอ้าวพี่ธีรครับมีอะไรอีกฮะฟ้าทลายโจรแล้วมีอะไรอีกฮะ
ละลายเสมหะ
ละลายเสมหะ
แล้วเราจะมีไอ้นะฮะที่วัด
อ๋อ
ค่าออกซิเจน
oximeter
ใช่ครับวัดนิ้ว
oximeter ใส่นิ้วจึ๊บเข้าไปนะ
แล้วก็ให้เขาวัดว่าถ้า เขาอยู่บ้านเนี่ยถ้าค่าออกซิเจนต่ำเนี่ยเราก็จะส่ง เครื่องช่วยหายใจ ไปช่วยถึงบ้านเลยเหมือนกัน อยู่ข้างหลังครับ
ว้า เดี๋ยวไปดูเครื่องหายใจ
ได้ครับอันนี้คือยาละลายเสมหะนะครับ
เมื่อ ของจริงนะไม่ได้กองเปล่านะว่าแล้วก็เปิดดูแทนเพื่อนๆเลยนี่เป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ปูนๆอย่างนี้ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ
แล้วต้องวัดไข้ด้วย
ใส่เลยฮะปึ๊บปึ๊บนี่ฮะปึ๊บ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 หนีบนี่ฮะหนีบหูดีไหมเนี่ย
มีประหลอดวัดไข้ด้วยครับประหลอดวัดไข้ก็คือให้เขา
ไหน
ในเมื่อจะให้เขาอยู่บ้านก็ต้องมีครบนะครับส่วนบางคนนะครับอาการที่
ปลาหลอด
หนักหน่อย
ครับ
ก็คือเราจะมียาฟาวิไว้ให้ด้วย
เอ้า
ตาม
มีไหม
ที่หมอเขาสั่งนะ
ตามที่หมอสั่ง
ครับ
ทุกคนนี้เทอร์โมมิเตอร์ขอดูเทอร์โมมิเตอร์หน่อย ถ่ายภาพให้ทีมงานดูหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับในเซ็ตชุดนี้ นี่ครับเทอร์โมมิเตอร์อันนี้สำหรับแหย่ที่ ลิ้นที่ปากหรือเปล่า
ปากก็ได้ก็กาแฟก็ได้ครั่บ
ที จักรแลก็ได้นะครับ ตรวจสอบได้นะครับ
เป็นดิจิตอลครับ
นี่ครับ เรียบร้อยนี่คืออุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีหลักๆ
เบื้องต้นที่เขาอยู่บ้านถ้าใครเป็นหนักมียาฟาวิที่หมอที่สภากาชาดเป็นผู้
แล้วหนักแสดงว่านี้ใช่ไหมต้องหนักขนาดนี้เลยใช่ไหมกี่กิโลเนี่ย
นี่เป็นพวก ก็หลายโลอยู่ครับ
อันนี้ข้างในมีอะไรเอาเปิดดู
แหมผมพูดหยอกล้อเล่นนะฮะ
ข้างในมีอะไรเปิดดู
โอ้นี่นะครับโอ้โห
ข้างใน มีธรรมะให้ดูด้วย
มีธรรมะด้วยนะครับนี่มีอาหารอยู่ในนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ
มีข้าวด้วยนะข้าว
ข้าวด้วยนะครับข้าวอะไรครับข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ ข้าวสาร2 โลครับ
ข้าวสาร
แล้วก็จะมีนม
คุณน้องจับดีๆ
ครับ
เรามาเปิดให้ดูเลยว่ามันไม่ธรรมดานะครับเส้นด้ายไม่ใช่เส้นด้ายนะนี่มันน่าจะเป็นเส้นลวดสลิงซะแล้วนะฮะ
นมอะไรก็มี
เข้มแข็งขนาดนี้เปลี่ยนเป็นลวดสลิงเลยได้ไหมนี่นะครับ
มีนมด้วยครับ ครับ
โอ้
บางคนก็ครอบครัวใหญ่หน่อยแล้วก็จะมี
ได้นี้ด้วยได้นู้นด้วยใช่ไหม
หน่อย ครับได้หมดครับ
นี่ขอให้ เราเช็คมาแล้วติดเชื้อนี่จากการที่ โรงพยาบาล ไม่รับตรวจเชื้อเพราะกฎหมายบังคับว่าถ้าติดแล้วคุณต้องรับรักษา
พี่ลอง
เลยไม่ตรวจดีกว่า
พี่ลองถือดูว่าหนักไหม
เอาแบบว่าจัดหนักเลยนะ
ลองถือดูว่าหนักไหม
โอ้ หนักเหมือนกันนะ
บางคนข้าว5 โลนะฮะข้าว5
โอ้
โล
ยหนักนะหนักหนักหนัก นิ้วแล้วนะครับต่ำกว่าเท่าไหร่ครับพี่จิม
90ครับ
ต่ำกว่า90เมื่อไหร่นะครับ
เราจะมีรถ ส่ง
ถังออกซิเจน
ผู้ที่เขาเรียก เยียวราตรีคือหมายว่า เอาออกไป ไม่ว่าค่ำมืดดึกดื่นยังไง
24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
24 real time
ครับ
วัดตรงนี้ต่ำกว่า90 นับเวลาบ่ายโมงตอนนี้อ่ะก็ไปเลย
เราก็ โทรมาได้เลยครับ ไปเลยครับ
ตีหนึ่งก็ไปเลย1 โมงเช้าก็ไปเลย
ไปเลยใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ standby ไว้รอเพื่อนมีเยอะขนาดไหนฮะ นี่ครับถังออกซิเจนอย่างนี้อภิพี่ย้ายมาข้างนอกได้ไหมพี่พีครับ
ได้ครับอันนี้แบบเล็กนะ
อันนี้แบบเล็กเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเป็นครั้งที่โทรมาครั้งแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับคือขนย้ายง่ายที่เรา
ไม่เกี่ยวนะ
บางทีบ้านเขาเดินทางลำบากก็ใช้อันเล็กแต่บ้านเขาง่ายหน่อยเพราะบางทีในชุมชนเนี่ยมัน
อ๋อในชุมชนในชุมชนแออัดเอยหรือว่าบ้านที่เป็นคอนโดหรือบ้านที่เป็นแฟลตนะฮะซึ่งชุมชน
ครับอาจารย์
อยู่กันอันนี้ก็จะเป็นเล็กง่ายๆแต่ถ้าเป็น
ง่ายหน่อย
แบบว่าเอาเป็นบ้านหลังเดี่ยวที่มีพื้นที่หน่อย
อันนี้อยู่ได้คืนหนึ่งอันนี้อยู่ได้ประมาณถ้าคือหมายถึงว่าเราจะแนะนำว่าถ้าหายใจดีแล้วก็ชะลอหน่อยเพื่อให้มัน อยู่ได้ถึงจนกว่าหมอจะมาช่วยชีวิตอีกทีนึง
เครื่องตัวนี้จะช่วยดัน
ด้านปอด
ออกซิเจนให้เข้าไปในปอดผมเข้าใจงี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ
นะใช่ไหม
อันนี้คือปรับแรงได้อะไรได้คือหมายถึงว่า แบบนี้ปรับให้มันแรงปุ๊บปอดเหมือนลูกโป่งนะฮะ
เนื่องจากว่าผู้ป่วยแหละไม่มีแรงดึง
ใช่
ไม่มีแรงดึง ถ้าเราปกติแล้วก็หายใจปกติเหมือนเราวิ่ง
ใช่ครับ
นะแต่เมื่อเราหอบเราวิ่งเหนื่อยเราหอบมันก็ไม่มีแรงดึงอ๋อตรงนี้ก็จะช่วย
ใช่ ปอดเหมือน
อัดเข้าไป
ใช่ครับปอดเหมือนลูกโป่งนะ ถ้า มันเป่าไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นแต่นี้พอเป่าเข้าไปลูกโป่งก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ทำให้ เลือดสูบฉีดออกซิเจนในเลือดก็เพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอันที่ใช้ออกซิเจนแบบถังมันมีแบบไฟฟ้านะครับแบบไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะ พามาดูตรงนี้
มีถังออกซิเจนไฟฟ้าด้วยเหรอ
ใช่ครับมี
โอ้ยังไม่พอนะครับเพื่อนๆครับมีขนาดจิ๋วหลิวด้วยนะนี่จิ๋วหลิวสำหรับเล็กๆเลยนะมีอยู่หลายขนาดนะฮะมีขนาดจิ๋วขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่แต่ยังไม่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ
อันนี้ระหว่างสมมติว่าต้องพาเขาไปเดินทางบนรถ
นะอันนี้สำหรับเหมาะสำหรับการเดินทาง
เวลาบนรถเวลาเราต้องพาเขาไปบุษราคัมอย่างนี้ ระหว่างเคลื่อนย้ายเนี่ย
เวลาไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมจาก home ไปสู่ hos อย่างนี้
ใช่ครับ
จาก home คือจากบ้านเข้าไปสู่ hospital โรงแรมโรงพยาบาล
ใช่ครับไปโรงพยาบาลถ้าเกิดระหว่างเดินทางเนี่ย ถ้าเกิด ออกซิเจนเขาไม่พอเราก็ต้องใช้ขนาดเล็กเอาสายขึ้นรถไปด้วยระหว่างเดินทางด้วย
ครับนี่แหละครับ
นะครับ
ในแบบไฟฟ้าแบบไหนฮะพี่ธีรพลครับนี่ชุดนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยครับ ชุดนี้เป็นยังไงฮะ
คือ เขาเรียกออกซิเจน high flow นะครับ high flow ซึ่ง มีใช้ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะฮะเนี่ย
3 เครื่อง
เรามี5เครื่อง
5เครื่อง
ตอนอีก2เครื่องอยู่ที่คนป่วย
นี่ราคา
ประมาณ 250,000
250,000 4ตัวก็ล้านหนึ่ง นะฮะนี่
ผู้บริจาคเข้ามาให้
มีผู้บริจาคเขาให้นะครับนะอันนี้ไว้ใช้เฉพาะกิจยังไงฮะ
ฉุกเฉินผู้ที่ป่วยหนักนะฮะป่วยหนักแล้วก็ต้องนอน ขยับตัวไม่ได้แล้วก็ต้องใช้นี่ช่วยหายใจแบบฉุกเฉินแบบอาการหนัก
ครับ
มันจะปรับแรงดันได้ดีมากเลยแรงดัน คือหายใจ
เป็นคอมพิวเตอร์ปรับแรงดันได้
ใช่ครับมีปรับแรงดันได้
เพื่อนๆมาบริจาคได้นะครับ 200,000
ออกซิเจน high flow ครับ high flow แล้วก็มีออกซิเจนแบบ คงที่ธรรมดาครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับแล้วก็กดเปิดนะครับ เรามีเติมน้ำเข้าไปแล้วก็มี ที่สายออกมานะครับเพื่อเนี่ยฮะที่เสียบสายอย่างเงี้ย
ครับ
ออกมาแล้วก็เข้าจมูกมีสาย
อันนี้เป็นเครื่องทำออกซิเจน
ใช่ครับ
โดยไม่ต้องไปเติมถังอย่างนั้น
ใช้ไฟฟ้าแต่ว่าแรงดันมันไม่แรงเท่าตัวนั้น
ใช่ไหม
แต่ตัวนั้นมีปัญหาแค่ถ้าออกซิเจนหมดต้องไปเติม
อันนี้ก็เหมือนแก๊สบ้านเราว่าเติมถังแก๊สหมดแก๊สก็ต้องไปเติมแต่ส่วนอันนี้ผลิตเอง
เติมลำบาก ผลิตเองแต่ว่าแรงดันมันไม่ดีเท่า
แต่การ และอันนี้ผลิตเองด้วยหรือเปล่า
อันนี้ไม่อันนี้เสียบปลั๊กเหมือนกันแต่อันนี้คือมันปรับแรงดันเพราะมันมีตัวคอมพิวเตอร์อยู่
แล้วไม่ผมกำลังถามถึงว่าถังแก๊สเป็นยังไง
ตัวนี้ต้องใช้ถังใหญ่ด้วยนะครับมันต้องใช้คู่กับถังใหญ่
อ๋อ ถังขนาดใหญ่นะส่วนอันนี้เหมาะสำหรับ
ใช่ครับ
ทำ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วก็ปรับเองไม่ต้องมาเติมราคา
ใช่ครับ อันนี้ตัวหนึ่งประมาณ 20,000 บาท
20,000 บาทนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆซื้อได้เลยนะฮะ
อ่าฮะ 20,000นะฮะเนี่ยเรามีเยอะสำหรับช่วยชีวิต
สำหรับเป็นมีอาการเนี่ยฮะ นี่นะครับนี่คือโกดังใหญ่คลังแสง
สำหรับช่วยชีวิต
นะคลังแสงนี่มียาอะไรบ้างพูดคร่าวๆก็ได้นะครับไม่ต้อง
เรามี
ลงรายละเอียดมากก็ได้นะครับหนึ่งก็คือฟ้าทลายโจรละสองก็คือยาพวกยาแก้ไอละ
ฟ้าทะลายโจร ยาแก้ไอยา
ยาซาร่าครับยาแก้ปวดก็คือไข้นะครับ
ใช่ครับแก้ปวดลดไข้
ฮะนี่ครับ
เครื่องวัดนะครับ
ที่ ครับ
ยาแก้ปวดลดไข้ยาละลายเสมหะ
ยาละลายเสมหะนะครับ
นะฮะแล้วก็
นี่ครับสำลีหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับอันนี้สำลีครับ
ครับนี่ครับ
อันนี้สำลี
นี่ครับ
ก็อันนี้มีของเด็กก็มีนะครับของเด็กก็มี
นี่ครับ ยาฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรเราจะมาจัดชุดตอนที่ว่าเราจะต้องไป
ครับ
ตรวจเชิงรุกพอเราเจอผู้ป่วย พวกนี้ฟ้าทะลายโจรพวกนี้ยา
ขอบคุณมากครับ การเก็บสิ่งของนะครับที่เพื่อนๆมาร่วมบริจาคมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงอาหารนะครับอย่างเช่น น้ำปลาซอสซีอิ๊วนะครับหรือว่าเครื่องกระป๋องต่างๆนะครับก็เก็บอยู่ที่นี่ครับจะมีการจำหน่ายจ่ายโอนทุกสัปดาห์ก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ครับนี่ครับ เส้นได้ครับ สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน